ทำไม่ยากนะคะ ขนมปังฟักทองนะคะ สูตรนี้เปิ้ลทำให้เป็นฝักรูปฟักทองแทนการมัดเชือกนะคะนะทำในพิมพ์มัฟฟินนะคะ นุ่มมากๆค่ะ แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะ น้ำค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วยนมค่ะ น้ำและนมเปิ้ลใช้เย็นๆจากตู้เย็นนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะน้ำมันพืชค่ะ ใครชอบหอมๆใช้เนยก็ได้นะคะ ใช้เนย ถ้าใครใช้เนยนวดทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่เนยนวดหลังสุดนะคะ ตามด้วยยีสต์ค่ะ คนให้ยีสต์ละลายเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ วันนี้เปิ้ลใช้ผงฟักทองนะคะมันใส่ด้านบน ผงฟักทองเนี่ยแต่ละยี่ห้อสีอาจจะเข้มมากน้อยต่างกันนะคะนะดูให้สีใช้ได้นะคะ แล้วก็เอาคลุกกับแป้งนิดหนึ่ง ดูถ้าสีไม่ขึ้นก็ค่อยใส่เพิ่มนะคะ ทยอยใส่ทีละน้อยนะคะนะบางยี่ห้ออาจจะสีเข้มบางยี่ห้ออาจจะสีอ่อนนะคะนะคะเปิ้ลใช้ผงฟักทองเพราะว่าฟักทองตุรกีเนี่ยฟักทองสดที่ตุรกีเนี่ยออกแล้วเหมือนกันแต่ว่าสีเขาสีส้มนะคะเขาไม่ได้สีเหลืองนวลๆเปิ้ลอยากได้สีเหลืองนวลๆนะคะเปิ้ลก็เลยใช้ผงฟักทองนะวันนี้ จากนั้นนะคะนวดจนแป้งเนียนดี หรือ ขึ้นฟิล์มนะคะ นวดเครื่องได้นวดมือได้นะคะนะใครนวดเครื่องก็นวดจนฟิล์มเลยค่ะใครนวดมือนวดสลับฟาดนะคะ แป้งจะหายแฉะไวนะคะ เปิ้ลนวดแบบนี้เปิ้ลก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะคะสิบนาทีขึ้นไปเหมือนกันนะคะ ไม่ได้นวดแบบเดียวนะคะ เปิ้ลนวดจนเขาล่อนออกจากโถดีแล้วนะคะนี่นะ แต่ว่าดูโดเนียนแล้วแต่ว่ายังแฉะๆไม่เป็นไร นะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะพักแป้งนะคะให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะเปิ้ลทาน้ำมันนะคะน้ำมันพืชนะที่มือเล็กน้อยนะคะ ประมาณเนี้ย ครึ่งช้อนชาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทาที่โถและโดด้วยนะคะ นะคะมือที่ลูบน้ำมันเนี่ยลูบไปที่โถกันติดนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะทั้งนี้อุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะคะอาจจะช้าเร็วต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาแบ่งแป้งกันนะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ เปิ้ลจะยกออกจากโถเลยโรยแป้งนวลเล็กน้อยนะคะใครถนัดใช้แป้งนวลก็ใช้ใครถนัดใช้น้ำมันลูบก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ถนัดนะคะแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันนะ โอเค เปิ้ลจะแบ่งก้อนละห้าสิบกรัมนะคะแปดก้อน โอเคเมื่อได้ครบทั้งหมดเป็นแปดก้อนแล้วนะคะเปิ้ลจะคลึงกลม ไล่ลมนะคะแล้วคลึงกลม พักเรียงเอาไว้นะคะ เมื่อคลึงกลมเสร็จแล้วนะคะทั้งแปดก้อนนะคะเปิ้ลจะคลุมผ้านะคะพักให้กลูเตนคลายตัวนะคะสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะวันนี้นะคะเปิ้ลจะอบในพิมพ์มัฟฟินแบบนี้นะคะเปิ้ลสเปรย์น้ำมันเอาไว้แล้วนะคะใครจะใช้ทาเนยหรือในกระทงก็ได้นะคะหรือใครจะวางบนถาดอบก็ได้อันนี้แล้วแล้วแต่นะคะนะโอเคเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันเลยนะคะเปิ้ลหยิบมาหนึ่งชิ้นนะคะเปิ้ลจะตัดเขาเป็นหกใครจะตัดแปดก็ได้นะคะใครจะชั่งก็ได้นะคะถ้าชั่งก็ก้อนละประมาณแปด กรัมนะคะ อ่ะตัดแล้วมันก็ไม่เท่ากันหรอกแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะตัดเป็นหกชิ้นแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเปิ้ลจะปั้นเป็นกลมๆ แบบนี้นะคะจากนั้นนะคะด้านหนึ่งเปิ้ลจะทำปลายแหลมๆ แบบนี้นะคะแหลมๆ เอามาวางติดกัน ดึงตรงเนี้ยให้แหลมๆหน่อยหนึ่ง ให้เขาเป็นเหมือนทรงฟักทอง แบบนี้นะคะก็จะได้แบบนี้นะจากนั้นนะคะเปิ้ลจะวางเรียงบนถาดอบค่ะ ขึ้นนะคะนี่นะ แล้วใส่ลงไปใน พิมพ์มัฟฟินของเราค่ะ พยายามให้ตรงกลางเขา แบบนี้นะคะ ให้ตรงกลางเนี่ยเขา ปิดกันติดกันนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะทั้งแปดชิ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้ขนมปังก็ขึ้นดีแล้วนะคะ เปิ้ลวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ ก่อนอบเปิ้ลจะเสียบเอ่อเมล็ดฟักทองนะคะ เปิ้ลใช้เมล็ดฟักทองเสียบเข้าไปนะคะ ตรงกลางเป็นเอ่อเป็นเหมือนฟักทอง เปิ้ลจะไม่ทาอะไรด้านบนนะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ ขนมสุกออกจากเตาแล้วนะคะ ใครอยากจะทาเนยละลายด้านบนทานมทาได้เลย เปิ้ลไม่ทานะคะ เปิ้ลอยากได้สีด้านๆ อุ๊ยตรงนี้ร่วง โอเค เดี๋ยวเปิ้ลแปะดีๆก่อน <laughs> ไอตัว ก้านของเปิ้ลร่วง อ่ะ โอเค นะคะ ทำแบบนี้ลายเขาจะไม่ชัดเหมือนเราใช้เชือกมัดนะคะ แต่ว่าก็สะดวกดีนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรารอให้ขนมปังเย็นเป็นอุณหภูมิห้องเล็กน้อยนะคะ แล้วเรามาดูเนื้อด้านในกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ทั้งนุ่มทั้งมีเยื่อใยเลยนะคะ